นี่ทุกคนรู้กันไหมในตำนานเทพกรีกโรมันเนี่ยนะมันเคยมีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยพยายามหลอกให้เหล่าเทพเนี่ยกินเนื้อมนุษย์มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับซีรีส์ที่หลายคนเรียกร้องกันมามากๆว่าโอ้โหหายไปไหนนานแสนนานเมื่อไหร่จะเอากลับมาเล่าสักทีนะคะนั่นก็คือซีรีส์ดราม่าระดับเทพนั่นเองค่ะและดราม่าระดับเทพในตอนวันนี้ที่วิวจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นเทพที่หลายคนเรียกร้องมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเทพกรีกโรมันนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะในตอนนี้จะเป็นตอนที่เล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีวีรกรรมที่แสบพอสมควรค่ะอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเลยเขาทำให้เหล่าเทพเนี่ยนะคะจะต้องกินเนื้อมนุษย์เข้าไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึงอยากให้เหล่าเทพกินเนื้อมนุษย์และเมื่อเหล่าเทพกินเนื้อมนุษย์ไปแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงนะคะถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะที่วิวจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายธรรมดาสามัญไม่ใช่เหล่าเทพบนเทือกเขาโอลิมปัสนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวเนื่องจากเขาไม่ใช่ลูกของมนุษย์นะคะแต่ว่าเขาเนี่ยนะคะเป็นลูกของซุสผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครองเขาโอลิมปัสใช่ไหมคะทีเนี้ยซุสเนี่ยเราก็รู้ชื่อเสียงกันดีค่ะว่าเขานี่ก็ไปมีลูกไปทั่วเลยนะคะไปมีลูกกับคนนั้นคนนี้คนนู้นไม่ได้มีกับเมียหลวงคนเดียวแต่ว่าไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เต็มไปหมดก็เรียกได้ว่าสร้างวีรบุรุษเต็มไปหมดค่ะและผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าแทนทาลัสก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเขาเป็นลูกของซุสกับน่าจะเป็นนางไม้หรืออะไรประมาณนี้แหละเอาเป็นว่าไม่ใช่เมียหลวงว่าอย่างนั้นเถอะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้มีสถานะเป็นเทพแห่งโอลิมปัสนะคะคือไม่ได้เป็นพวกเป็นอมตะนะคะแต่ว่าเขาเป็นมนุษย์สามัญธรรมดาทั่วไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่เขาเป็นลูกของซุสนะคะแล้วก็เป็นลูกคนที่ค่อนข้างพิเศษเนี่ยเลยทำให้เขาเนี่ยได้รับเกียรติอย่างสูงจากเหล่าเทพในเทือกเขาโอลิมปัสนะคะคือเขาเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษค่ะในการที่เขาสามารถขึ้นไปบนเขาโอลิมปัสได้นะคะแล้วก็สามารถไปร่วมโต๊ะเสวยได้คือเวลาเหล่าเทพมานั่งกินกันเนี่ยกินนู่นกินนี่กันแทนทาลัสคนนี้ก็ได้รับสิทธิพิเศษในการไปนั่งกินกับเขาด้วยนะคะและบางครั้งเนี่ยก็ได้รับสิทธิพิเศษในการกินอะไรที่มันพิเศษพิเศษเช่นพวกแบบอาหารทิพย์หรือว่าพวกยาอายุวัฒนะอะไรต่างๆที่เหล่าเทพเขากินกันเอาเป็นว่าอาหารพิเศษอาหารเทพที่แบบว่ามนุษย์เขาไม่ได้กินกันเนี่ยแทนทาลัสก็ได้ชิมกับเขาด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอนะคะบางครั้งพวกเหล่าเทพเนี่ยก็ให้เกียรติแทนทาลัสถึงขนาดที่ว่าแทนทาลัสเนี่ยเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนึงอยู่ใช่ไหมคะบางทีเหล่าเทพก็เสด็จลงมาค่ะลงมาจากเขาโอลิมปัสกันเป็นขบวนเลยนะคะมากินข้าวที่เมืองของแทนทาลัสเหมือนกันเรียกได้ว่าสนิทกันค่ะแบบเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันมาชิลๆ love love กันเลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะแทนทาลัสเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ซื่อตรงขนาดนั้นนะคะแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับเกียรติขนาดนี้ซึ่งจริงๆก็ควรจะภูมิใจควรจะโอเคแล้วแต่ว่าสิ่งที่แทนทาลัสทำค่ะก็คือลำพองรู้สึกว่าตัวเองแบบอ๋อฉันมันเจ๋งฉันมันเป็นเพื่อนกับเหล่าเทพแม่ฉันน่ะมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฉันก็เทพเหมือนกันนะเธอ นะคะ ดังนั้นค่ะหลาย ๆ ครั้งแทนทาลัสก็มักจะแอบขโมยเอาของที่เป็นของวิเศษบนสวรรค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารทิพย์อะไรต่าง ๆ นะคะ ลงมาแล้วก็เอามาแบ่งให้เพื่อน ๆ ของตัวเองกินค่ะ แล้วก็อวดประมาณว่านี่ฉันเอาอันนี้ลงมาจากเขาโอลิมปัสเลยนะเธอ นี่อาหารทิพย์ไหนลองชิมดูหน่อยนะคะ ซึ่งจริง ๆ เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษของแทนทาลัสคนเดียวคนอื่นน่าจะไม่มีสิทธิ์ได้กินค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เหล่าเทพก็ไม่เคยว่าเรื่องประเด็นพวกนี้ค่ะทำให้แทนทาลัสเนี่ยลำพองนะคะ ยิ่งลำพองใหญ่ประมาณว่าอุ้ยเหล่าเทพมันจะต้องไม่รู้แน่ๆเลยไอ้พวกนี้มันโง่ใครจะไปฉลาดเท่าฉันฉันนี่มันเทพสุดๆนะคะ ดังนั้นวันหนึ่งค่ะแทนทาลัสก็เกิดมีความคิดอะไรประหลาดขึ้นมาประมาณว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะฉันคิดว่าไอ้พวกเหล่าเทพพวกนี้มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกฉันอยากทดสอบความรู้ของไอ้พวกนี้จังเลยว่ามันจะรู้หรือเปล่านะคะ คือเหล่าเทพพวกนี้มันมีกฎอยู่ข้อนึงค่ะ คือพวกเขาอะจะไม่กินของต้องห้าม เช่นพวกเนื้อมนุษย์เนื้ออะไรอย่างนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่เขาปกครองใช่ไหมดังนั้นค่ะวันดีคืนดีเนี่ยแทนทาลัสก็เลยจัดปาร์ตี้ขึ้นนะคะที่บ้านของตัวเองค่ะ ก็เป็นการจัดโต๊ะอาหารเนี้ยเลี้ยงเหล่าเทพเยอะๆนะคะ แล้ววันนั้นเองแทนทาลัสก็ตัดสินใจเสิร์ฟอาหารมื้อพิเศษให้กับเหล่าเทพค่ะ คือเป็นเนื้อมนุษย์ และไม่ใช่เนื้อมนุษย์ธรรมดานะคะ แต่เป็นเนื้อมนุษย์ที่ทำมาจากเนื้อของลูกชายตัวเองค่ะ คือแทนทาลัสเนี่ยยอมเสียสละชีวิตลูกชายตัวเองเพื่อทดสอบปัญญาเหล่าเทพค่ะว่าเนี่ยเอาเนื้อของลูกชายมาหั่นเป็นลูกเต๋านะแล้วไปตุ๋นสตูอย่างดีแล้วเสิร์ฟให้เหล่าเทพเนี่ยเหล่าเทพจะรู้ไหมว่านี่คือเนื้อของมนุษย์ เหล่าเทพจะกินเข้าไปหรือเปล่านะคะ แทนทาลัสเนี่ยลำพองใจว่าเหล่าเทพไม่รู้หรอกค่ะ แต่พอถึงเวลาจริงเนี่ยหลังจากที่เหล่าเทพมานั่งเต็มโต๊ะแล้วนะคะ แทนทาลัสก็เอาอาหารเนี่ยออกไปเสิร์ฟนะคะสตูก็เสิร์ฟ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 ให้กับเหล่าเทพทุกองค์นะคะ ปรากฏว่าเหล่าเทพเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารจานนี้มันไม่ปกตินะ คือถามว่าเหล่าเทพโง่ไหมก็ไม่ได้โง่ไง เหล่าเทพก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่ ก็เลยไม่มีเทพองค์ไหนนะคะ ลงมือกินอาหารจานนี้เลย ยกเว้นเทพีองค์เดียวค่ะ นั่นก็คือเทพีดีมิเทอร์นั่นเอง ซึ่งกำลังคิดถึงลูกสาวของตัวเองอยู่ ลูกสาวของเทพีดีมิเทอร์นี่ก็คือเพอร์ซิโฟเน่ใช่ไหมคะ คนที่ต้องไปอยู่ในนรกที่ต้องไปอยู่กับเฮดิสนะจำได้ใช่ไหมที่เคยเล่าไปตอนเรื่องราวของมิ้นที่เป็นกลิ่นของเมียน้อยนะคะ คนนั้นเลยค่ะเทพีดีมิเทอร์กำลังคิดถึงลูกสาวอยู่ประมาณว่าโถลูกสาวฉันจะต้องลงไปอยู่ในนรกปีนึงตั้งกี่เดือนอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นก็เลยใจลอยค่ะ แล้วก็เผลอกินเนื้อมนุษย์เนี่ยเข้าไปนะคะปุ๊บซึ่งเนื้อส่วนที่กินไปเนี่ยก็คือบริเวณไหล่นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะพอเทพีดิมิเทอร์กินเนื้อมนุษย์เข้าไปฟึบก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ละ อันนี้มันเนื้อมนุษย์นี่นา ความก็เลยแตกนะคะ เหล่าเทพก็เลยรู้ว่าโอ้โห แกแทนทาลัส แกนี่เอาเนื้อมนุษย์มาเสิร์ฟให้พวกฉันคิดว่าฉันโง่กันนักหรือไงนะคะ ดังนั้นนะคะ เหล่าเทพก็เลยรีบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ โดยการชุบชีวิตลูกของแทนทาลัสเนี่ยขึ้นมาก่อนประมาณว่าเฮ้ยลูกไม่ผิด ลูกต้องไม่ตายฟรีก็เลยชุบชีวิตขึ้นมานะคะ อย่างไรก็ตามลูกคนนี้ก็น่าเสียดายมากๆที่จะต้องพิการไปเลย เพราะว่าบริเวณไหล่ของเขาเนี่ยโดนเทพีดิมิเทอร์กินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็เลยจะต้องมีไหล่เทียมทำจากงาช้างอะไรต่างๆนะคะ ส่วนฝั่งแทนทาลัสเองเนี่ยก็จะต้องโดนการลงโทษนะคะ เพราะว่าเหล่าเทพโกรธมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ฉันไว้ใจแกนะนี่ฉันรักแกที่สุดทำไมแกถึงทำแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเหล่าเทพนะคะก็เลยลงโทษแทนทาลัสค่ะ โดยการอย่างแรกเลยคือตัดสิทธิ์ว่าโอเค จะไม่มีใครได้ร่วมโต๊ะกับเหล่าเทพอีกแล้วทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้มันทำร้ายความไว้ใจของพวกเรามากเกินไป เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เหล่าเทพยังมีการสาปแทนทาลัสสาปราชวงศ์ของแทนทาลัสสาปเมืองของแทนทาลัส เรียกได้ว่าจัดเต็มเรื่องคำสาปค่ะ แต่ที่พีคสุดๆเนี่ยก็คือหลังจากที่แทนทาลัสตายไปนี่แหละค่ะ หลังจากที่เขาตายไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วก็ไปเสวยสุขมีความสุขนะคะ แต่เนื่องจากความผิดที่เขาทำไปเนี่ยทำให้ซุสเนี่ยสาปเขาค่ะให้เขาจะต้องรับโทษเนี่ยไปชั่วนิรันดร์นะคะ โดยโทษที่เขาได้รับเนี่ยก็คือโทษที่ทำให้เขาหิวโหยตลอดไปค่ะ คือไม่มีวันรู้สึกอิ่ม เขาเนี่ยจะต้องไปยืนอยู่กลางทะเลสาบนะคะที่ Underworld หรือว่าโลกแห่งความตายค่ะ โดยที่มีน้ำในทะเลสาบเนี่ยท่วมขึ้นมาถึงระดับหนึ่งนะ เท่านั้นยังไม่พอบนหัวของเขาเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะคะ ที่มีผลไม้น่ากินมากมาย ห้อยย้อยลงมาอยู่เหนือหัวค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แทนทาลัสเนี่ยรู้สึกหิว ถ้าหิวน้ำก้มลงไปจะวักน้ำขึ้นมากิน น้ำก็จะลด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 ลงไปจนวักไม่ถึง ส่วนข้างบนเนี่ยมีผลไม้ใช่ไหมถ้าวันไหนที่ทันทาลัสรู้สึกหิว รู้สึกว่าแบบอ๋อฉันหิวไส้จะปิดแล้วจ้าอยากกินผลไม้ เอื้อมมือขึ้นไปผลไม้ก็จะหดตัวค่ะหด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 หนีไปจนสุดเอื้อมทำให้เอื้อมมือไปเก็บผลไม้ไม่ถึงนะคะ เรียกได้ว่าเห็นอยู่ตรงหน้าแต่กินไม่ได้ ทรมานสุดขีดมากจริงๆค่ะ และนี่ก็คือโทษทัณฑ์ที่แทนทาลัสได้นะคะ จากการที่ไปหลอกลวงเทพเจ้าทำให้เทพเจ้าจะต้องกินเนื้อมนุษย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับแทนทาลัสนะคะที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟัง น่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจพอควรเลย บอกเลยนะคะว่าในตำนานกรีกโรมันเนี่ยยังมีอีกหลายคนค่ะที่ได้รับโทษทัณฑ์อันทรมานต่างๆนะจากการที่ไปยั่วแหย่เทพเจ้า หรือว่าจากการที่ไปทำผิดอะไรต่างๆค่ะเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นตอนสั้นนิดนึงนะคะ แต่ตอนที่วิวไปอ่านเจอเนี่ยวิวก็รู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะ คนประเภทไหนนะคะที่อยากแกล้งเทพเจ้า อยากทดสอบความรู้เทพเจ้า ถึงขั้นยอมฆ่าลูกตัวเอง ถึงขั้นยอมเอาลูกตัวเองเนี่ยมาทำอาหารแถมทำซะเรียบร้อยเลยหั่นเต๋าเอาไปตุ๋นทำสตูนะคะ เอาเป็นว่าก็นี่แหละค่ะเรื่องราวของแทนทาลัส เรื่องราวของคนที่ไปยั่วเหล่าเทพจนกระทั่งตัวเองจะต้องประสบชะตากรรมอันเลวร้ายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ